สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอนะครับผม Honda Accord Gen 7 นะครับ หรือว่าโฉมปลาวาฬนะครับผม คันนี้เป็นรุ่นท็อป 3.0 นะครับ V6 Sunroof นะครับ ออปชั่นครบ part Mugen รอบคันนะครับผม มี Max 18 RS05 RR 1 ชุด นะครับ ท้ายเป็น Inspire นะครับ ปลายท่อออกคู่นะครับ คันนี้เป็น 2 ระบบนะครับผม แก๊สและน้ำมัน 2 ระบบ แก๊สหัวฉีดเวอร์ซูสนะครับผม ตกโล 1 บาทกว่าๆนะครับ แรงด้วยหล่อด้วยประหยัดด้วยครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์มากนะครับผม โช้คอัพสตรัทTeinนะครับ ปรับสูงต่ำได้ นี่ครับ จัดทรงให้หล่อๆเลยครับ ตัวจริงสวยมีเสน่ห์มากนะครับ เดี๋ยวลองมาดูภายในกันนะครับผม ภายในเบาะหนังเดิมๆโรงงานนะครับ ไม่แตกขาดสวยสะอาดมากครับเนี่ยครับ ผ้าหลังคาสวย ซันรูฟไฟฟ้า เลื่อนสไลด์กระดกใช้งานได้ปกติครับ ใช้ได้ครบหมด แผงประตูสวยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าทำงานปกติครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ
จากหมอปลาขายประสิทธิ์หลังเสริมองค์รวมและเสริมดวงเฉพาะทางอยากปังด้านไหนโหลดมาใช้ด้านนั้นการงานการเงินความรักบารมีมูวอท่านยมจัดให้ได้หมด
พวงมาลัยเปลี่ยนมานะครับเป็นของ FD นะครับผม หล่อๆเลยครับ
ลองโหลดมาใช้ดู แล้วคุณจะรู้ว่ายมคุณให้ได้มาก
ตัวจริงหล่อมากนะครับผม ฝาหน้าคาร์บอนเพียวคาร์บอนทั้งบานนะครับผมอาคณะ เนี่ยครับไฟหน้าใสๆเลยนะครับ ไฟตัดหมอกใสๆเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ จัดให้หล่อๆเลยครับลองดูห้องเครื่องนะครับ ตัวรถไม่มีชนหนักนะครับ ตัวถังสวยครับ แก๊สน้ำมันใช้ได้2ระบบเลยครับผม ไม่อยากใช้แก๊สก็ปิดสวิตช์ไปครับแค่นั้นเอง เหมาะมากนะครับ ยุคกับยุคน้ำมันแพงนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบเลยครับ เครื่องเกียร์เจ้าของเก่าโอเวอร์ฮอนมาแล้วนะครับ จบๆครับผม การันตี หล่อๆแบบนี้ราคาไม่แพงนะครับผม ตัวรถเป็นปี 04 นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 219,000 บาทนะครับ ย้ำนะครับ โดยรวมพร้อมใช้เลยครับ สีประมาณ 90% ครับ ใครสนใจก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับ ศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ 11 12 ซอยบรมราชชนนี 99 นะครับ หรือโทรนะครับ 0924604256 ใครหาไว้ใช้งานไว้รอไม่ผิดหวังครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ